ผมขออนุญาตแทรกนิดเดียวนึกขึ้นได้เดี๋ยวลืมนะฮะ
อืม อ่าฮะ ครับ
ความจริงดัชนีอันหนึ่งที่ชี้ว่าเศรษฐกิจล้มเหลวมากนะฮะ
ฮะ ครับ
มีการคาดกันว่าเปิดเทอมมาโรงเรียนเอกชนประมาณไม่น้อยกว่าห้าสิบแห่งต้องปิด
อืมโอ้โห
ล่าสุดเนี่ยมีครูคนหนึ่งที่ดิ่งตึกคุณสุปันคงอ่านข่าว
ใช่
ใช่ใช่
ต้องต้องต้องไปเกณฑ์ต้องไปหาลูกเอ่อหาลูกค้าอ่าไปหานักเรียน
เทคนิคอะ
ใช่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 
มา มันสะท้อนอะไรไหมครับมันจะสะท้อนเศรษฐกิจไม่ดีเพราะอะไร
อ่าฮะ ครับ เออ
เพราะคนไม่กล้าส่งลูกเรียนเอกชนหนึ่งด้วยเหตุผลไม่มีเงินแล้วเอาไปเรียนเรียนวัด
ครับ อืม อืม ครับ
เรียนประชาไปเรียนของเรียนรัฐแทนนะฮะ
ตอนนี้
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยตอนมีเงินเนี่ยอยากให้ลูกเรียนเอกชนเพราะว่าภาษา
ครับ
ครับ
อังกฤษจะดีอะไรต่างๆนะฮะ
อืมอืม
อันนี้คือสะท้อนแล้วอันที่
ครับ
ครับ
สองคือไม่แน่ใจสถานการณ์โควิดว่าจะต้องเรียนออนไลน์ไหม
อ่า
ผมคุยมาหลายคนแล้วทุกคนบอกว่า
ครับ
ปีนี้ต้องสอบเข้าเรียนรัฐบาลเพราะว่าเอกชนเนี่ยเสียค่าเทอมปีมาหลายเดือนหลายหลายเทอมแล้ว
อืม อ๋อครับฮะ
เพราะเพราะเสียเสียค่าเทอมไปนะฮะ
ครับ
เสียค่าเทอมไปแต่ลูกเรียนอยู่บ้าน
อืม อืม
นะฮะ
ใช่ใช่
กระทรวงศึกษาบอกว่าต้องลดค่าเทอมแต่จริงๆนั้นทางปฏิบัติไม่ได้ลด
อืม
ใช่
เพราะเขามีค่าใช้จ่ายเขาจ่ายเงินเดือนครู
อือฮะ
ครับ
อันนี้ก็น่าเห็นใจเขานะอะไรต่างพวกนี้นะฮะ
ครับ อืม
คือรัฐมนตรีพรรคหลังเนี่ยรัฐมนตรีแล้วก็อธิบดีปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆผมคิดว่าพรรคหลังชอบแถลงข่าวเอาหน้า
อืม อืมอืม
ที่ผมชอบใช้คำว่านั่งแถลงข่าวหน้านั่งแถลงอ่านั่งหน้าเป็นแลนแถลงข่าวอ่ะ
อืม
แถลงแล้วสื่อลงแล้วจบแล้วไง
ครับ
คือพวกนี้ก็ตัวดีพวกพี่ๆน้องๆเราเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อืม ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้กองบกเขาไม่ไม่เตรียมประเด็นหรือไม่เตรียมไม่ทำการให้ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่า
อืม
แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดให้ไปตั้งคำถามแล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย ในเวทีแถลงข่าวแทบจะหานักข่าวถามสดๆแทบจะไม่มีเลยนะ
อืมครับ
เอาแต่ข่าวแถลงแล้วก็เขียน
เออ ครับ
เนี่ยมันเลยเป็นมาแบบเนี้ยผมเลยบอกว่าถ้าเผื่อประชาชนไม่มีรายได้
อืม อืม
ไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจล่ม รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมา
ครับ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอย่าคิดว่าเอกชนจะรอดนะครับ
อืม ฮะ
ก็ไม่มีผมก็ไม่มีเงินไปซื้อของพวกคุณเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วผลสุดท้ายหนี้คุณก็เป็นหนี้เสียถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมฟื้นตัว
ครับอืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ทำไมรัฐบาลมีนักคิดต้องเยอะแยะไม่คิดแล้วหากลไกในการทำความเข้าใจไปพูด
ก็ก็อย่างที่พี่ทวีบอก
ไปไปคุยกับเขา
มันมีนายเยอะก็กูอยู่เฉยๆดีกว่าอยากให้ทำอะไรก็บอกมา ทำตามสั่งไม่คิด
ผม ผมถึงบอกไงว่านักนักธุรกิจเนี่ยนะครับควรจะมองได้แล้วว่าถ้าประชาชนยังมีลมหายใจคุณก็มีลมหายใจถ้าประชาชนไม่มีลมหายใจคุณก็ไม่มีลมหายใจเหมือนกัน
ครับ ใช่
แล้วคุณอย่าลืมว่าเวลาคุณตัวใหญ่คุณล้มดังกว่าพวกผมนะ
ใช่ อ่าฮะ ครับ
คุณล้มนานกว่าพวกผมนะ
อืม อือฮึ อืม
พวกผมเนี่ยยังไงน้ำใจยังเอื้ออาทรใครไม่ไม่ใครไม่มีบ้านพัฒนาใครที่อยู่มายังเอาพลาสติกเอาเศษไม้เศษลังไปต่อชายคาอยู่กันได้
อืม ครับ
ยังนอนตามป้ายรถเมล์ได้พวกคุณนอนได้หรือเปล่านี่พูดแบบท้าทายเลยคุณนอนได้หรือเปล่า
อืม อะฮะ อา เออ ครับ
คุณถ้าคุณคิดว่านี่คือกำไรคุณออกไปต่างประเทศเนี่ยคุณถามว่าคุณไปอยู่ต่างประเทศคุณจะอยู่ยังไง
อืม ครับ อือฮึ
ถ้าคุณรวยแบบอดีตนายกรัฐมนตรีคนก่อนคุณไปอยู่ได้ แต่ถามว่าคุณเจ๋งแบบเขาแบบมีเงินแบบเขามีความคิดแบบเขาหรือเปล่า
อือฮึ อะฮะ
เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนหรือนักเศรษฐกิจไอ้นักธุรกิจบ้านเราพึงสำเนียกไว้
ครับ เออ
คือคุณดูดซับคุณดูดซับ
ครับ
ผลกำไรไปจากประชาชนแต่ถ้าประชาชนไม่มีรายได้คุณจะดูดซับอะไรคุณเหมือนกินอ้อยที่มันเป็นกากมันไม่มีน้ำตาลน่ะ
ความมั่งคั่งเอาไว้เออ ครับ อืม
แล้วคุณก็ต้องคายทิ้ง
อืม
เมื่อร่างกายคุณขาดน้ำตาลคุณจะเป็นอะไรอ่ะ
ครับ อะฮะ
นี่ครับที่ที่อยากจะชี้ให้เห็นและผมนะผมอยากให้รัฐบาลตระหนัก
อืม อือฮึ
นะครับ คำว่าทุนนิยมเสรีเพื่อให้เกิดการแข่งขัน
อืม
ให้ผู้ประกอบการนะครับผลิตสินค้าดีๆ แล้วก็มีราคาถูก เพื่อมาขายกับพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกเป็นทางเลือกประชาชนน่ะ
ครับ
ในทางปฏิบัติของชีวิตจริงมันไม่มี
อะฮะ
ไอ้ทฤษฎีเพ้อฝันจากต่างประเทศนั้นเลิกเถอะมันไม่มี
อือฮึ
โดยเฉพาะสังคมไทยคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมครับ มันไม่มีทุนเสรีในการแข่งขันเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์กับผู้บริโภค
อือฮึ
มันมีแต่ทุนเสรีผูกขาดหัวกัน
อือฮึ
หรือทุนเสรีหัวกันเพื่อผูกขาด
อืม
หนึ่งมึงไม่เสรีจริงแล้วมึงยังหัวกันอีก
อือฮึ ครับ เออ
ธุรกิจบ้านเรามันมันอยู่ในกำมือเจ้าสัวไม่กี่รายในประเทศนี้ประมาณสิบถึงสิบห้าราย
อือฮึ อือฮึ
แล้วเจ้าสัวพวกนี้ผูกพันอยู่กับอะไรไหมคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมทรัพย์เก่าๆแต่ยังใช้ได้เสมอคือทุนใหม่และทุนเก่า
อืม ครับ ครับ
ทุนใหม่และทุนเก่าชักใยสู้กันอยู่แบบเนี้ย
อืม อืม อือฮึ
ใช่ไหมแต่ไอ้ผู้บริแล้วชักใยสู้กันอยู่แบบนี้ผ่านกลไกทางการเมืองทางรัฐสภา
อือฮึ อืม
ถามว่าแล้วแบบนี้พี่น้องประชาชนจะอ้าปากได้ยังไง
อา
เราหลงเคลิ้มไปกับนิยามหรือวาทกรรมที่เขาสร้างกันทุนเสรีเพื่อการแข่งขันในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์จากการใช้สินค้าดีๆราคาถูกเพราะมันเป็นกลไกในการแข่งขัน
ครับ อืม
มันไม่ใช่นะมันเป็นเป็นทฤษฎี
อะฮะ
ข้อที่จริงก็คือมันถูกหัวเพื่อผูกขาดจะไม่กี่กลุ่ม
ครับ อืม
นะครับนี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อา
แต่ตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเองก็ตั้งคำถามกับประชาชนเหมือนกันนะครับไว้ตกลงตรงนี้
อะฮะ
เราจะทำความเข้าใจกับมันได้หรือยัง
อ่าฮะ
เราจะสะท้อนกลไกในการที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของเราผ่านกระบวนการในการเลือกตั้งได้หรือยัง
อืม
ถ้ายังเนี่ยเราก็
ก็ก็รอ
ก็ต้องวนอยู่เนี่ยเราเรียกร้องการปฏิรูปปฏิรูปปฏิรูป
ครับ อืม
บางยุคบางสมัยยกชูกำปั้นลุกขึ้นสู้นะ แต่ผลสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันเปล่าประโยชน์เนี่ย
อืม
พอเราเปลี่ยนแปลงอำนาจชนชั้นผู้ปกครองรุ่นนี้ไปรุ่นนั้นมารุ่นนี้ไปรุ่นนี้มา
ครับ
พอถึงสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราก็ไปวนลูปอยู่แบบเก่าๆในทางการเลือกตั้ง
อืม ครับ
เราจะเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งไอ้คนที่รัก
เออ
เลือกคนที่รักไอ้พรรคที่ชอบเนี่ยมันก็คือระบบอุปถัมภ์อันเก่าแก่ของสังคมไทยบางทีรักโดยไม่มีเหตุผลนะรักโดยไม่มี
อืม
ไม่มีคำถามหรือมันดีหรือเปล่ารู้เพียงแต่ว่าเอ้ยวันงาน บ้านกูทำบุญกูบวชลูกกูแต่งงานมันมาให้ซอง
ครับ อืม อืม อ่าฮะ
บางคนนี่ไปนี่ให้ซองเปล่าเขาไว้นะ
ครับ <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอโอ้โห
นี่ไปไปแจกทุนนักเรียนนะเสนอหน้าไปขอโรงเรียนเพื่อจะแจกทุนน่ะ ยังให้ซองเปล่าไว้เลยอ่ะตกลงครูกับผู้ปกครองทะเลาะกันแหลกลานเลยไอ้ผู้ปกครองก็บอกครูอมเงินคุณ
อ๋อ โอ้ว่าใครอมไป <laughs> โอ้โห
จริง
โอ้
ไปไป
โอ้อืม
เจ้าวาดทะเลาะกับกรรมการวัด ไปทอดพระป่าใส่ซองไป
ครับโอ้โห
แต่ยังยังพอมีความฉลาดอยู่บ้างนะ ไม่เขียนชื่อไง
อ่าฮะ ครับครับ
ใส่ซองเปล่าเอาแล้วผลสุดท้ายคุณศักดิ์ชัยพี่วีและท่านผู้ชม ไปช่วยงานแต่ง
เออ
ถ้าคนรับซองเนี่ยไม่ใช่ตัวพ่อตัวแม่หรือตัวหลักเจ้าภาพเนี่ย
ครับ
คนอื่นรับเราไปให้ทะเลาะอีกหาว่าอมเงินหาว่าแกะซองเอาไป
ครับ อ้าวโอ้โห
ระดับนี้เขาจะเป็นได้ยังไงเขาเป็นถึงสสเขามีหน้ามีตาเขาจะไม่ให้ซองเปล่าได้ไง
อ๋อเออ
เราก็วุ่นวายไปหมดไปไปโรงเรียนก็ไปเสนอหน้าไปขอจะให้ทุนเราปรากฏให้ซองเปล่า
<laughs> เออ
ผู้ปกครองผู้ปกครองกับครูทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด
เออฮะ อืมครับ
ไอ้ไอ้แบบเนี้ย ยังมีคนออกมาแก้ต่างนะ
อืม
ว่าใครหยิบของเขาไปหรือเปล่า เออ
เออ
ใครถือซองใครรับซองหยิบออกไปหรือเปล่า
เออ ครับ
พอโจรได้แต้มพอโจรได้แต้มเพราะปีนึงเขาก็ไปหลายงานเนาะคงไม่มีจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวก็คงมาตามมาให้ทีหลังโอ้ย
อืม <laughs> ทีนี้ผมอยากจะเติมสิ่งที่คุณสุปานพูดนะเรื่องกรณีที่แบบเศรษฐกิจมันเสื่อมทรุดแล้วก็เรียกร้องให้ให้ธนาคารต่างๆเนี่ยมามาร่วมทุกข์กับชาวบ้านเนี่ย
นะ
รัฐบาลเนี่ย มีกลไกธนาคารในมืออยู่แปดแห่งนะ
นะ
รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะสั่งการให้ธนาคารในอาณัติของตัวเองเนี่ยนำร่องก่อนแทรกแซงตลาดก่อนด้วยการที่จะพักหนี้ก็ได้จะลดดอกเบี้ยก็ได้เนี่ยมันอยู่ในอยู่ในคำสั่งของรัฐบาลที่ทำได้ทันทีนะแต่ก็ยังไม่เห็นทำอะไรไง
นะ ขอความร่วมมือไปแล้ว
ก็ยังยึกยักยึกยักไม่ทำอะไรนะฮะ
คุณศักดิ์ชัยจำได้ไหม
อ่าแปดแห่ง
คุณศักดิ์ชัยจำได้ไหมวิกฤตต้มยำกุ้งยังมีการ haircut ครึ่งต่อครึ่งลดหนี้ครึ่งต่อครึ่งกับนายทุน
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ครับ
คือธนาคารรัฐแปดแห่งมีใครบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเรายกเมฆว่าเฮ้ยมันถึงเหรอ
อืม
กรุงไทย
แต่ผมจดเลย
ใช่ไหมฮะกรุงไทยธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออก Exim Bank นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสออมสินนะครับ
อ่า
อิสลามแบงค์นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี Bank
อ่า
เนี่ยพวกเนี้ยทำได้ทันที เพราะถ้าเกิดธนาคารของรัฐเนี่ยนำร่องเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคารเอกชนเนี่ยอยู่ไม่ไหว
อ่า ต้องตาม
ต้องตามแน่นอน
ไม่งั้นเนี่ยไม่มีลูกค้าลูกค้าหนีมานี่หมด
ครับ ครับเออ